สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมครับ เด็กชายเต้ย วันนี้เราก็ยังกลับมาสู่คอนเทนต์ที่เคยพูดถึงก็คือการฟาร์มยาฟ้า ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะฟาร์มในอีกรูปแบบหนึ่ง โดยที่ไม่ได้ไปฟาร์มตัวเห็ดพิษนะเนี่ยมันจะเป็นตัวเนี่ยตะเกียงแดง มันจะมีโอกาส drop ยาฟ้า แล้วก็ยาแอลกอฮอล์ ซึ่งโอกาสมันขึ้นอยู่กับจำนวนมอนที่เราตี แล้วผมใส่การ์ด ที่ drop พวกน้ำยาอะไรน้ำยากันธาตุด้วย ส่วนหมวกเนี่ยมันเป็นหมวกฟรีครับ เป็นหมวกฟรีที่ได้จากเอเวนเทด เป็นใส่การ์ดกล่อง โอกาส drop มีหมวกมีโอกาส drop Send Supply Box มันจะมีขายได้ 80,000 กว่าบาทต่อกล่องแต่โอกาสมัน drop น้อยมาก ต้องใช้จำนวนมอนตีเยอะๆ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูที่ที่ขยะมันแพงๆก่อน เดี๋ยวค่อยไปที่อื่นๆอีก เนี่ยครับนี่คือการวิธีนะครับ เข้ามาตรงรูปไอ้ตาช่างไอ้ถ้วยรางวัลเนี่ยมันก็จะมีให้รับอย่างนี้ ถ้าเป็นไปได้นะเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆลอง เข้าไปดูตรง Natural แล้วก็Creator เนาะแล้วก็ Action ดูให้หมดเลย แล้วดูว่ามีให้เขามีให้รับอะไรบ้างรับให้หมด มันก็จะได้ ทั้งหมวกแล้วก็ OCA ด้วยเล่มหนึ่ง ควรมารับนะเพื่อนยังไงเราเป็น <laughs> เรียกอะไร ผู้เล่นที่ฟาร์มเงินในเกมอะไรอย่างเงี้ยเราควรจะทำแบบนี้ เพราะอย่างน้อยมันก็เป็นสิ่งที่ได้มาฟรีเนาะ เพราะว่ามันจะแจก ซึ่งตอนนี้ ผมจำไม่ผิดมันจะอยู่ใน Action หรือว่าอ๋อนี่ไม่ใช่อยู่ในCreator เนี่ยเราจะได้หมวกตัวนี้ ตอนที่เราถึงเวล150แล้วก็กดรับมา มันก็จะเข้าไปสู่โรเล็กนะ เข้าไปอยู่ในจดหมาย แล้วก็ไปเปิดจดหมายรับนู่นนี่นั่น ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค อันนี้ผมก็น่าจะดูว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ย มันก็จะมีพวกกล่องพวกแบบอะไรนะ gift box อะไรให้อย่างเงี้ยครับ ส่วนประดับอีกข้างหนึ่งเนี่ย ผมใช้ของฟรีจากอีเดน ถ้าเราทำ quest อีเดนน่ะ เราจะได้ของฟรีแบบนี้มา มันจะได้ teleport ได้ ส่วนตาผมใช้กันตาบอดอะไว้กันแบบ ถ้าผมไม่ผิดผมไปที่นึงมันมีตาบอด ซึ่งที่นี้เราไม่ได้ไปที่ตาบอด เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่เข้ เพราะว่าตอนนี้ หนังเข้กำลังแพงนะครับ เผื่อเพื่อนๆบางคนอยากจะไปฟาร์ม เราจะได้รู้ว่าส่วนใหญ่เข้าตัวอะไรไปฟาร์มด้วย แล้วเราเอาถ้าเราเอาตัวที่ไม่เหมือนกันไปฟาร์ม ไปตัวที่เขาเรียกอะไร เป็นตัวที่ไม่ใช่ที่นิยมที่ไปฟาร์มอ่ะ มันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเหมือนผมกำลังจะหาอยู่ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันอยู่ ฝั่งทางการ์ดเฮม นี่ฝั่งการ์ดเฮม แล้วก็น่าจะเป็นเครปหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ แล้วก็ น่าจะไม่ใช่อันนี้ด้วย ไม่ใช่ เพื่อนๆก็ใช้แบบผมเลย moving ticket เลย I were moving ticket ไปเลย เนี่ย มันน่าจะเป็นตัวข้างล่างแหละ นี่ ผมน่าจะมาถูกแล้ว นี่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ <laughs> อันนี้สติงใกล้ๆแล้วแสดงว่าผมมาถูกทางแล้ว โอเค ไม่เคยมาเหมือนกันครับ มาครั้งแรกอยากรู้ว่าได้เท่าไหร่ แล้วเพื่อนๆจะได้รู้ด้วยว่าเพื่อนๆควรเสียเวลาครึ่งชั่วโมงเพื่อนๆไปไหม แต่ว่ามันจะมีอาชีพที่ทำได้เงินเยอะ แล้วเราก็เอาตัว ตะเกียงแดงเนี่ยไปเสริมเท่านั้นนะ เอาไปเสริมไม่ได้เอาไปแบบ ว่าผมต้องได้ตะเกียงแดงเยอะๆ ได้นู่นนี่ได้ยาฟ้าเยอะ เนี่ยครับ เรามาถึงแล้ว ของที่ผมใส่ส่วนใหญ่เนี่ย มันจบมอนทีเดียวไม่ตายนะ มันแค่13,000 13,000 14,000ผมอัพโน่นอัพนี่ได้อย่างมากสุดก็คือ 17,000 ก็คือถ้าเพื่อนๆมาที่เนี่ยเพื่อนๆแทบจะมาแบบตัวเปล่า ไม่ต้องมีอนุแน่นอน ไม่ต้องมีอะไรเลยก็ได้ครับ มีแค่ตะเกียงแดงอันนึง เพื่อนก็ฟาร์มที่นี่ได้ เนี่ยครับ เห็นไหม ถ้าให้เทียบแล้วมอนที่นี่น้อยมากครับมอนที่นี่น้อยมาก แล้วก็โอกาส drop ของหนังเยอะอยู่ แต่มอนน้อยครับ แล้วตัวนี้เป็นมอนที่เยอะที่สุดแล้วของเค คือ เอาง่ายๆก็คืออาชีพที่ไม่มี steel ไม่เหมาะมาครับ เป็นอาชีพที่มี steel ถึงจะเหมาะมา เพราะว่าคุณตีตัวหนึ่งคุณ steal ตัวหนึ่งแล้วคุณ drop อันหนึ่งคุณได้ตัวหนึ่งสองอันใช่ไหม ตีไปง่ายคือ เดี๋ยวเราสรุปยอดเมื่อไหร่อ่ะเราคูณ2เข้าไปสำหรับอาชีพพวกนั้น ซึ่ง พวกนั้นคุ้มกว่าเราเยอะครับ ซึ่งเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมมาฟาร์มที่นี่ให้ดูแล้วกันสำหรับพวกตัวพวกนั้น เพราะว่าผมก็ปั้นมาอยู่ไว้สำหรับคอนเทนต์พวกนี้ แต่ว่า ช่วงนี้อาจจะติดเรื่องที่ผมกำลัง ทำ quest บ้านหลายๆตัว แล้วก็พยายามสร้างตัวขึ้นมาแบบสำหรับลงดันที่ให้เพื่อนๆดูในอนาคตว่าเป็นของฟรีอะไรอย่างเงี้ยกำลังหาวิธีทางอยู่ ซึ่งเดี๋ยวอาจจะ รอดูในงวดหน้าๆเนี่ยครับ มันก็จะมีมอนปะปลาย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่เร่งความเร็วนี่คือเราเจอมอนช้ามากครับ แล้วก็ มอน มันห่างจากเวลเราเวลผมเยอะอะ คือถ้าเวลเพื่อนๆก็น่าอยู่ประมาณผมแหละ150ใช่ไหมจ้ำตัวมา แต่ถ้าเพื่อนๆพอมี skill ฆ่ามันนะ เพื่อนๆเอาตัวจัม99มาผมว่าน่าจะใกล้เคียงกับตัว108 106ของตัวมันอยู่แล้วอะ มันน่าจะ drop ทุกตัวอะไรเงี้ยครับ โดยที่ไม่ต้องกดกัมกดเร่งอย่างเดียวอะไรเงี้ย น่าสนใจอยู่ ซึ่งที่นี่ก็น่าจะรายได้ดีอยู่พอสมควร แต่ว่า รายได้ที่เราจะโชว์วันนี้มันเป็นรายได้ที่ เป็นอาชีพอื่นที่ไม่ใช่อาชีพที่มี steel ทำไงมันก็เลยอาจจะดูน้อยแต่ผมอยากให้มาฟาร์มให้เพื่อนๆฟาร์มแบบเข้าใจว่า ไอเนี่ย มันได้ถ้าเท่ากับยาฟ้าเลยถ้าเท่ากับเราไปฟาร์มเห็ดเลย ส่วนเวลายาฟ้า drop อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆดูสรุปตอนท้ายเพื่อนๆจะเข้าใจว่าอ๋อตอนที่ผมพาไปยาฟ้ามัน drop 2-3 ชิ้นใช่ไหมไอ้ตัวนี้ยังได้มากกว่า 2-3 ชิ้นน่ะอาจจะได้4ชิ้นอะไรอย่างงี้ผมจำไม่ได้นะ เนี่ยครับมอนมันน้อยกว่าจะวิ่งหามอนจะเจอตัว2ตัวครับมันเหมาะกับสำหรับตัวที่มี steel นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะมา ก็คือ มันเป็น item ที่ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะมันไม่ใช่ item ตายตัวแต่ว่า ก็ rate ราคาอยู่ประมาณ 1,600 1,000 ตอนนี้มันอยู่ 1,900 ที่ผมไปขาย แต่ว่าผมเห็นราคาปกติอยู่ที่ 1,200 ก็คืออยู่ราวๆ 1,000 กว่าบาทนี่แหละครับ 1,000 กว่าเซนีผมพูดผิด อ่ะ ซึ่ง มันค่อนข้างที่จะชิลเกินไปอะครับถ้าเพื่อนๆแบบจบมอนนู่นนี่นั่น จะมีปัญหาคือเรื่อง mana ถ้าเพื่อนๆมีปั๊มผมใส่หมวกไลเวิร์ดนะมันก็เลยพอปั๊มได้นิดหน่อยแต่ก็มีหลุดๆบ้าง หมวกไลเวิร์ดจริงๆแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดผมเอาตัว steel มาที่มันใช้ mana เยอะกว่านี้หรือผมไปที่หนักๆกว่านี้เดี๋ยวผมจะ แนะนำอีกของอีกเซตหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่เซตที่เพื่อนๆเห็นนะเพราะว่าเซตที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้คือ Exilian Suit อะพอผมไปดูราคาที่เซิร์ฟทอไอเซิร์ฟคีออสอะค่อนข้างที่จะมีราคา สำหรับมือใหม่ก็คือ 20M 3 20M 10M กว่ามันก็ค่อนข้างที่จะไกลอะ ผมก็เลยว่าเดี๋ยวลองดูก่อนว่ามีอะไรในคลังที่จะพอให้เพื่อนเพื่อนๆแบบ ฟรีๆเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอย่างที่บอกว่า มันก็เป็นเวลาเสริมเนาะถ้าพูดถึงหลักๆอ่ะเพื่อนๆเอาเวลาไปลงดันถ้าเพื่อนมีแบบ แต่ว่าอย่างว่าแหละพอพูดถึงการลงดันแล้วมันก็ต้องมีของระดับหนึ่งถ้าเพื่อนไม่มีที่ตรงนี้ก็เป็นที่จุดเริ่มได้อีกที่หนึ่งครับนอกจาก ยาฟ้านอกจากฟาร์มยาฟ้าที่เห็ดพิษเนาะ จริงๆมันมี ผมไปลองแมกมานะแต่แมกมามันเท่ากันเพราะว่าตอนนี้คนมันเยอะเดี๋ยวรอให้ แมกมาชั้น2อ่ะแมกมาที่เป็นแมกมาปกติอ่ะมันคนมันน้อยลงก่อนเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มเพราะว่าที่นั่นก็เหมือนจะได้ราคาดีแต่แบบ คนมันเยอะอ่ะผม skill ไม่ทันคนอื่นเขาอ่ะ ดอกเดียวตายจริงแล้วก็เลเวลผมห่างมาเยอะแหละ ตัวนั้นก็อาจจะ ต้องเรียกไงอาจจะไม่เหมาะ ก็มันก็จะอยู่ประมาณนี้แต่ว่าพูดเลยว่าตรงหมวกอะถ้าเพื่อนไม่มีหรือเพื่อนไม่ใส่อะมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เพราะว่าโอกาส drop ไอเซน supply block มันน้อยมากเลย คือถ้าเพื่อนไม่ตีตัวที่แบบชุมๆตลอดเวลานู่นนี่นั่นแล้วก็ พุ่งเข้าหาเราตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะค่อนข้างหัวเสียมากเลยในการโอกาส drop ส่วนใหญ่เนี่ยเซตนี้นะครับทั้งหมวกกับทั้ง ตะเกียงเนี่ยใช้สำหรับเวลาเราฟาร์มการ์ดเพื่อนๆที่ไปฟาร์มการ์ดส่วนใหญ่ใช้อันนี้เพราะว่ามันเป็นเหมือนว่าเรา drop ไม่ได้เรายังได้มีอะไรติดไปนวมกลับไปอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า มันก็แล้วแต่แนวทางของคนคนอื่นเขาอาจจะทำ damage นู่นนี่นั่น แต่ผมเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆ ผมลองคิดนะ แต่ผมยังไม่มีโอกาสทำว่าถ้าสมมติเพื่อนๆ เอาตัวเนี่ยทำอย่างดีฟาร์ม max ฟาร์ม บาโฟ illusion บาโฟได้ แล้วทำให้สล็อตมันเหลือว่างระหว่างหมวกกับประดับข้างหนึ่งเพื่อใส่ไอ้พวกนี้รายได้เพื่อนจะเพิ่มเยอะขึ้นไหม แล้วใส่ temp อะไรวะ temp lucky day อีกอะรายได้มันจะเยอะหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้ผมกำลังหาบิวที่มันดีที่สุดอยู่ เพราะว่า รู้สึกว่า ตัวเอง ถ้าเกิดทดลองไปเยอะแล้วมันไม่คุ้มมันอาจจะเสียไง แต่ก็เลยค่อยๆเป็นค่อยไปของพวกนี้มันราคาไม่แพงครับ แต่ว่าเรามาอยู่ในช่วงที่ มันเป็นช่วงกิจกรรม ราคามันก็เลยพุ่งสูงขึ้นไปค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยยังไม่ได้หยิบอะไรมากมาย ส่วนใหญ่ก็คือหากำไรจากเกมส่วนใหญ่ ซึ่งการหากำไรของผมก็อย่างที่ผมโชว์ให้ดูครับ ก็เปิดการ์ดนู่นนี่นั่น แต่จริงๆแล้วตอนนี้ราคาเปิดการ์ดมันไม่ค่อย work และราคาเปิดการ์ดอะคือราคาการ์ดเริ่มร่วงแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมันจะถึงจุดต่ำสุด ถ้าเพื่อนๆอยากจะทำรายได้ตรงนั้นเพื่อนๆก็แค่ไปช้อนตรงต่ำสุดเอาไว้ และค่อยไปขายนอกกิจ แต่ผมพูดเลยนะว่ามีโอกาสเสี่ยงที่เพื่อนๆจะขายออกยากนู่นนี่นั่น หรือบางทีมันอาจจะล้นเซิร์ฟจนไม่มีค่าถ้าหากมีใบอื่นเข้ามาตบอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือถ้าทางง่ายๆเลยก็คือไอการลงดันเป็นเรื่องที่การันตีมากกว่าสำหรับที่จะแบบทำรายได้ระยะยาวนะครับ แล้วก็ฟาร์มพวกฟาร์มขยะนี่แหละ แค่เพื่อนๆอาจจะต้องมีของนู่นนี่นั่นอะไรนิดหน่อย แต่อย่างที่ผมบอกว่าถ้าทำบิวของให้มันมีโอกาสมากขึ้นแบบมีโอกาสได้ของมากขึ้นก็จะมีอะไรดีๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาจริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆถ้าไปฟาร์มดันกิจก็น่าจะได้เยอะกว่านี้นะ และยิ่งมีอันนี้แต่ว่าผมพูดเลยว่าถ้าเพื่อนจะไปหวังว่าจะได้ไอ้ low fragment แล้วเอามาขายผมบอกเลยว่าราคาร่วงมากเลย ตอนนี้คือต้องรอให้แบบราคามันดีดกลับมาก่อน แต่ผมว่าคงจะยากแล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆแลกนู่นนี่นั่นได้ จะมีกลับก็คือช่วงวันที่ 20 ที่เขาจะเป็นวันแลกชิชูเนาะที่จะแลกชิชูได้ครั้งแรก ช่วง 20 ถึง 30 อ่ะ เป็นช่วงที่ดีที่สุดแหละสำหรับที่ราคาไอ้ low fraction จะขึ้นมา ผมก็รออยู่ว่ามันจะตกไปถึงเท่าไหร่ แล้วก็มันจะขึ้นมาเท่าไหร่ ก็เลยเดี๋ยวรอดู คือถ้าเพื่อนๆมีงบนิดหน่อย เพื่อนก็ไปดึงไว้ อย่างน้อยมันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ย อาจจะซื้อของที่เพื่อนๆคิดว่าตัวเองจำเป็นกับตัวเอง อย่างเช่นที่ผมเล่นอาชีพที่ผมมาเล่นตัวนี้นะ เพราะว่าตัวนี้มันอยู่ใน ID ที่มันมีกระเป๋าผึ้ง มันมีกรีดแล้วตอนนี้กรีดอ่ะมันราคาแพง อย่างที่ผมบอกไว้ในคลิปก่อนๆ เหมือนผมเคยบอกสักคลิปหนึ่งว่า ไอกระเป๋าไทซีอ่ะมันเป็นกระเป๋ากรีดน่ะมันน่าสนใจ แต่ว่าผมยังไม่ได้เข้าร่วม ผมก็เลยไม่ได้ไออวยขนาดนั้น แต่ถ้าเพื่อนฟังแล้วเพื่อนได้ไปซื้อตอน 35M ช่วงใหม่ๆนะ ทุกวันนี้เอามาซื้อ2อันก็ขายได้ เกือบ กำไร500อ่ะแต่อย่างที่ว่าแหละผมไม่ได้อินกับไอ้นั่นเพราะว่าผมคิดว่า เดี๋ยวพอเพื่อนๆใช้เสร็จนะมันก็จะมีช่วงเวลาราคา drop เพราะว่าเดี๋ยวก็มีเพื่อนๆที่ฟาร์มเสร็จแล้วไม่รู้จะเอากี้ไปทำอะไรนู่นนี่นั่นหรือบวกเสร็จแล้วนู่นนี่นั่นแบบเลิกไป หรือ พอCOP มากระเป๋ากี้ตัวนี้มันทำ damage ได้ไม่เพียงพอมันไม่เข้ากับชุดที่มีอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็ต้องขายเหมือนเดิม ซึ่งผมว่ามันก็แล้วแต่คนผมไม่รู้อะผมคิดว่า ผมคาดการณ์ว่าอย่างนี้ว่าราคามันจะลงมาอีกเพราะว่าต่อให้มันขายไม่ได้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่ที่ซื้อไปคือเพื่อนๆที่มาเพิ่งมา แล้วก็ คิดว่าจะลงทุนกับมันระยะยาวเงี้ยครับ แต่ผมกลับมองกลับกันว่าส่วนมัฟเป็นส่วนที่เปลี่ยนบ่อยที่สุดแล้วมันจะมีอาชีพประจำตัวเนาะ อย่าง รูไนท์มีมัฟแดง อย่างSCSM SC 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 หรือเปล่า อ๋อSC Shadow Shatter เนี่ยก็มีมัฟของส่วนมัน ส่วนใหญ่ก็จะมีมัฟกันหมดแล้วมัฟ Exorcist นู่นนี่นั่นมัฟนู่นมัฟนี่ คืออย่าง Ranger ก็มีมัฟเนาะมัฟแดงเหมือนกัน Ranger ก็เป็นมัฟแดงของสาย Arrow Storm ซึ่งผมว่า มันก็น่าจะโดนตบแหละแต่ก็แค่แบบว่ามันเป็นโปรโมชั่น ส่วนโดนเนี่ย ผมบอกเลยว่าเล่นสายเวทควรถ้าเล่นสายเวทแล้วมานาไม่พอควรมีใช้นะ แต่ว่าราคามันยังแรงอยู่ผมว่ามันยังลดได้ลงได้กว่านี้เพราะว่าเริ่มเห็นคนที่เขารับต่ำลงหรือขายต่ำลงแหละ ก็เดี๋ยวรอไปสักพักนึงเพื่อนแล้วเพื่อนค่อยๆแบบอันนั้นเอาค่อยๆแบบตัดสินใจในการซื้อขาย ถามว่ามีดีดีไหมก็คือถ้าเพื่อนๆจำเป็นต้องใช้มานาแล้วเพื่อนๆจบมอนได้ไม่กี่ครั้งมันใช้ได้ อ่ะครับ เรามาถึงช่วงที่สรุปแล้วเนาะ เนี่ยเขาจะได้ประมาณนี้ส่วนยาฟ้าเนี่ยผมได้มา4ขวดแล้วก็แอลกอฮอล์1แอลกอฮอล์แพงอยู่นะตอนนี้ยาฟ้าได้4ขวดเท่ากับเราไปฟาร์ม ไอ้นั่นเลยนะฟาร์มเห็ดเลยนะ คือเพื่อนลองคิดนะว่าผมเอาชุดนี้ไปฟาร์มเห็ด มันจะได้ใกล้ๆเคียงกันไหมมันจะได้นู่นนี่นั่นไหมน่าสนใจไหม แต่ว่าอย่างว่าเนี่ยนี่คือเรากดกัมด้วยไง แล้วก็หนังเคได้มา140กว่ามั้ง ส่วนขยะที่นี่ที่เป็น อุปกรณ์ไม่มีราคาเลยครับเป็นขยะนู่น ขยะสำหรับสัตว์เลี้ยงไม่มีราคาอันนี้ผมกำลังไล่หาอยู่ว่ามีตรงไหนบ้างตรงนี้ผมเห็นแล้ว 1,900 แต่ผมเชื่อเลยว่ามันจะไม่สูงกว่านี้แหละเพราะว่าเริ่มมีตอนอยู่ข้างในเราก็จะเห็นคนไปล่าเนาะ อย่างน้อยเขาน่าจะได้ประมาณสัก กำละ5เล่งละ500,000ผมว่านะไอ้พวกนั้นที่ฟาร์มอยู่ก็คือเล่งละ500,000ก็พอไปน้ำไปเนื้อกับ ตัวบีดอยู่ ก็ใช้ได้อยู่ เดี๋ยววันหลังก็ผมไปลองให้มันจริงๆจังเลยเดี๋ยวผมขอ หาเวลาก่อนเพราะว่าตอนนี้ยังปั้นตัวอยู่เพราะผมมีค่อนข้างเกือบ100 ID อ่ะมันก็ต้องค่อยๆไป ถามว่ากำไรทำจากที่นี่ทำจากการสุ่มการ์ดได้แล้วก็จริงอยู่แต่ก็มันก็ต้องต่อไปนะครับ เพราะว่า เราก็น่าจะต้องอันนู้นอันนี้กันไปเรื่อยๆหมายถึงว่า ก็ต้องอยู่กับเกมนี้ไปเรื่อยๆแหละ เนี่ยข้างนอกมันรับประมาณ 1,700 เนี่ย ผมว่าข้างในรับแพงสุดแล้ว แต่ถ้าข้างในมันไม่มีคนตรงนี้ก็มี 1,700 เนาะ ผมจะไม่ได้เอาไปใช้อะไรนะ แต่ก็มันเป็นน่าจะเป็น quest แหละ แต่ผมจะไม่ได้เอาไปใช้อะไร แต่ช่วงนี้ฟาร์มได้ ช่วงนี้นะครับ แต่คือคอนเซปต์เราวันนี้อย่างที่ผมบอกคอนเซปต์เนี่ย เรามาดูที่ยาฟ้าแล้วก็แถบแอลกอฮอล์ มันเท่ากับครั้งที่แล้วที่ผมพาไปฟาร์มเลย แบบเร่งแบบอันนั้นคือครบสูตรนะ มี Excellent สูตร buff regen mana กับ buff regen mana หลายส่วนมาก แองอาร์แองนู่นนี่นั่น การ์ดอาร์คแองเยอะแยะไปหมด แต่ว่าอันนี้คือแบบเปล่าๆมาเล่นได้ rate ราคาใกล้ๆกัน อันนี้ผมก็น่าจะดูเช็คว่ามันมีอะไรขายได้อีกบ้าง แต่ว่าผมบอกเลยว่าที่นี่ค่อนข้างมีของที่ขายได้น้อยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าจริงๆแล้วเซตนี้เพื่อนๆที่เอาไปฟาร์มการ์ดจะใช้กัน สำหรับอาชีพที่ อยู่แบบให้มอนมาตีก่อนนะ แต่ถ้าเป็นแบบพวก วิศาสตร์ที่มันนู่นนี่นั่นมันก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้ครับเขาไม่ค่อยได้เก็บเขาวิ่งยิงวิ่งยิง อ่ะเรามาดูที่ตรงขายขยะเนาะได้มีขยะน้อยมากเลย ผมไม่ขายโอลินะ จริงๆแล้วผมเคยเห็นคนรับ 3,000 แต่ว่าไม่รู้ว่า จะต้องเอาไป แปลงเป็นลูกธนูเองหรือเปล่า แล้วก็ gift box ผมไม่ได้ขาย แล้วก็พวกยาธาตุผมไม่ได้ขายเลย เนี่ยครับมีแค่นี้เดี๋ยวผมขอดึงหน้านั้นขึ้นมาก่อนหน้าเงินมาก่อน โอเค เมื่อกี้เราขายของไป 6,000 เนาะ ขายของไป 6,000 กว่า กดรวมปึ๊บปั๊บ 350,000 โดยประมาณครับ 350,000 คือได้แน่ๆที่นี่ คุณมีตัวเปล่า คุณได้แน่ๆ ถ้าคุณนู่นนี่นั่น คุณน่าจะ rate ไม่ต่ำกว่านี้ เพราะว่าผมอาชีพผมอะ ที่บอกมาน่ะของมันน้อยมาก มันได้ประ rate เท่านี้ ผมว่าถ้าเพื่อนๆ เอาตัวที่มันถูกกับพื้นที่นั้นมาก็คือที่มี steel ตัวไหนก็ได้ที่มี steel ผมว่าได้มากกว่า 350,000 5 เซนีแน่นอนครับ ยังไง วันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ คอนเทนต์หน้าครับ บ๊ายบาย